GakuDesu สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
วัน่นี้ก็อยู่กับน้องเบียงเบียงเบียงนะครับ ก็เรียกว่า
เบียงเบียงเบียง
ดูดูไลฟ์ที่ผมขึ้นกับน้องมาประมาณสองไลฟ์เนาะแต่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าสักทีแต่บางคนก็เคยเห็นหน้าน้องเบียงแล้วในคลิปของพี่นัทช่องในสื่อนะที่มา react ไรเดอร์กับล่าสุดยอดของไรเดอร์เนาะก็สนุกมากๆครับน้องเบียง่เต้นโชว์ในในคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องงามยามดีกับการกลับมาของเว็บไซต์ยอดฮิตประจำขวัญใจชาวโทคุซัตสึอย่าง
ใช เจส
UwUFU นะครับ ซึ่ง UwUFU ได้ปิดตัวไปเมื่อประมาณสิ้นปีที่ผ่านมานะ แล้วก็ได้กลับมาเปิดเมื่อไม่นานมานี้พี่ก็เลยว่าเอ้ยเบียงจะกลับมาทั้งทีอ่ะก็เลยก็เลยอยากจะชวนเบียงให้มาทำคลิปด้วยกันหน่อยกับการเล่น
ครับ
UwUFU นี่แหละถือว่าเป็นการต้อนรับการกลับมา ถ้าพี่ทำคนเดียวอ่ะมันก็จะธรรมดาไปนะครับ ดังนั้นก็เลยขอหยิบคอนเทนต์ยอดฮิตในช่วงนี้ของโทคุแล้วกันก็คือจับสาวๆที่ไม่เคยดูไรเดอร์หรือเซนไตมานั่ง อันเนี้ยไม่ได้ react ละแต่อันเนี้ยจะมาให้เลือกดีไซน์ Super Sentai สีแดงหรือ Red Sentai อะว่าน้องเบียงนั้นเขาจะชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น
ขบวนการห้าสีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขบวนการห้าสี สีแดงอะเออ
หนูมีภาคในใจอยู่ภาคหนึ่งแต่ว่าหนูลืมละ
อ่า ก็นั่นแหละ ก็อันเนี้ยก็คือเป็นความเห็นจากน้องเบียงที่เขาไม่เคยดูเซนไตไม่ได้เข้าใจกิมมิคไม่ได้เข้าใจอ่าคอนเซปต์ในการรังสรรค์ตัวละครตัวนั้นๆนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเขาไม่เคยดู อันเนี้ยผมจะให้น้องเบียงตัดสินจากแค่ภาพที่น้องเห็นตรงหน้าแล้วน้องจะชอบหรือไม่ชอบ ก็เป็นสิทธิ์ของน้องนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปเนาะโอเค พร้อมแล้วนะ ก็เริ่มไปเลย Red Laser กับอาคาเลสต้องบอกก่อนในจอตอนเนี้ยหน้าของเราอ่ะจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ ดังนั้นอ่ะแฟนโทคุที่มาดูคลิปนี้ก็คงจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนมันชื่ออะไรเดี๋ยวถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วกันอ่ะสองตัวนี้ครับเบียงรู้สึกว่าชอบดีไซน์ของตัวไหน
เอาเลยเอาเลยจริงๆเบียงชอบเลเซอร์นะเหมือนเป็นภาคเหมือนเป็นภาคที่แบบเห็นบ่อยๆแบบตามในแบบ TikTok ตามในโซเชียลอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่ เพราะว่าตัวละครเนี้ยเพิ่งถูกนำกลับมาอีกครั้งในโกจูเจอร์ตอนประมาณ สิบสี่ สิบห้า นั่นแหละมั้งสิบสาม สิบสี่นั่นแหละ เป็นการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งบนหน้าจอนะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะฝั่งขวาไม่แปลกหรอกที่เบียงจะไม่เคยเห็น เพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษที่จะโผล่มาแค่ใน movie เออ ดังนั้นเบียงจะไม่ค่อยได้เห็นอยู่แล้ว ดังนั้นเลือก Red Laser เนาะ
ใช่ฮะ
ถัดมา Time Red กับ Dyna Red ครับ
ให้ดูหน้าหนูก่อนคือหนูควรเลือกอะไรด้านซ้ายมันเป็นลูกศรแต่ด้านขวามันเหมือนไอเนี้ยกีฬา
เบสบอล
ใช่เหมือนนักกีฬาเบสบอลมากกว่าเอาตรงๆไหม
ครับ
ไม่ไม่ชอบทั้งคู่
อ่ะหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นคู่เนี้ยต้องเลือกสักตัวหนึ่งอ่ะ
เอาตัวเล่นเบสบอลก็ได้ไป
เราเล่นเบสบอลโอเคต้องบอกอย่างนี้ไม่แปลกที่เบียงจะไปรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าคอนเซปต์ของมันอ่ะก็คือ reference มาจากชุดเบสบอลจริงๆเออมันมันก็เลยดูเป็นนักเล่นเบสบอลนะส่วนเรื่องซ้ายมือเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่ชอบที่สุดละ
โหย
บอกบอกไว้เฉยๆบอกไว้เฉยๆแต่ก็ไม่ได้อะไรอันนี้
โดนปัดตกตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ
โอเคครับ น้องเบียงเลือกไดนาเรสนะครับ ในคู่นี้ ดิวโซเลสกับบัวซาร์ไฟเออร์ครับ
ไอ้ด้านไอ้ด้านขวามันเหมือนไอ้เนี้ยคือมันจะอยู่เหมือนยักษ์แต่ว่าไอ้ตรงกลางตรงอกมันอะทำไมนึกถึงไอ้นั้นอะไอ้โลโก้ของเรดบู
อืม
ที่เป็นกระทิงชนกัน
คิดว่าชอบตัวไหนครับสองตัวนี้
หรือเลือกตัวขวามันดูแบบ
ดูพิเศษ
ดูพิเศษใช่มันดูแบบดูตัวใหญ่ดู special
ก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่ามันก็เป็นตัวพิเศษในเนื้อเรื่องจริงๆ มันไม่ใช่ตัวสีแดงตัวเอก มันเป็นตัวพิเศษที่มาโผล่มาในเนื้อเรื่องนะ โอซาร์เนาะถัดมาทาไฟเออร์กับชูโออีกือนะครับ
แห ด้านขวามันเหมือนอินซีจังเลยอ่ะพี่
แต่มันเป็น eagle เป็นเหยี่ยว
ปัดตกเลยยิ่งตรงกลางเป็นลายเหี่ยว
อ้าวแล้วแล้วไอ้ด้านซ้ายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเมื่อกี้นะ
นั่นแหละมันก็ไม่ต่างอะไรกันแล้วหนูต้องเลือกอะไรอ่ะ
มันจาก อ่าแล้วแต่แล้วก็
ปัดตกคู่เลยได้ไหมอ่ะ
อ่าเลือกมาสักตัวหนึ่งเพื่อเพื่อไปต่อ
ปัดตัวซ้ายก็ได้หนูไม่ชอบหน้าเหี่ยวมันนะ
อ๋อถือว่าเลือกถูกครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ยอดฮิตแล้วกันหมายถึงว่าในแฟนๆโทคุทั่วไปค่อนข้างชอบไอ้เจ้าตัวนี้มากกว่าไอ้ตัวแรกนะไอ้ตัวนี้คือนักรบเสริมนะบอกไว้ก่อนนักรบเสริมไม่ใช่ตัวเอกไอ้ตัวเมื่อกี้คือตัวเอกเออไอ้ตัวนี้คือตัวที่หกถัดมา Red Falcon กับ Battle Japan อันนี้พี่แทบจะเดาได้เลยว่าเบียงเบียงจะเลือกตัวไหนนะครับ
พี่ไอไอไออันตัวทางซ้ายหนูจะนึกถึงตรงกลางอะมันเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาของสหรัฐอเมริกาไอทางขวาหน้ากากนึกนึกถึงคนนี้เว้ยฮาร์ดร็อกเกอร์
อืม อืม อืม
ไม่รู้ทำไมมองกันแล้วมันรู้สึกฮาร์ดร็อกเกอร์อะ
อ่ะ อย่าบอกนะว่าเลือกทางขวาเพราะว่าชอบพี่เอก
ภาพจำแกติดอยู่ในหัว เดี๋ยวไม่เลือกทางซ้าย
อ้าว <laughs> พูดทำไมแต่พี่จะบอกว่าชุดของทางซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้ำยุคหน่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นชุดที่ทำมาหลายสิบปีแล้วสมัยยุคโชวะของทางญี่ปุ่นอะแล้วดีไซน์มันยังดูแบบ
โชวะคืออะไรวะพี่
มันจะเป็นยุคสมัยของทางประเทศญี่ปุ่นครับแล้วคือดีดีไซน์ของมันอะมาดูในยุคเนี้ยเราแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นดีไซน์เมื่อแบบประมาณสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วส่วนด้านขวาเป็นชุดที่ได้รับความร่วมมือจาก
อ่า
Marvel Studio อ่า
เลยไม่แปลก
เออแล้วเรื่องเนี้ยมันจะค่อนข้าง worldwide หน่อยเพราะว่านะอย่างสีแดงชื่อ Battle Japan ใช่ไหมสีชมพูก็จะชื่อ Miss America สีน้ำเงินชื่อ Battle Front อะไรอย่างเงี้ยมันจะตั้งชื่อตามประเทศค่อนข้าง worldwide หน่อยโอเคถัดมา Fire Red กับ Denji Red
ไอ้สองตัวเนี้ยหนูหนูเหมือนหนูเคยเห็นทั้งคู่แต่เอาตามตรงหนูชอบตัวซ้ายมากกว่า
ก็ขวาดีไซน์มันดูเก่าไปเลยเนาะอ่ะอากิบะ Red กับกิงกะ Red ครับ
นึกถึงโซเนโอเลยตัวซ้ายอะผมปัดเป๋ <laughs> บักเคมเบะใช่นายหรือเปล่าบักเคมเบะ <laughs>
อ่ะเลือก
มันคือนายใช่ไหมเรียกบักเคมเบะครับ
โอเคเรียกอากิบะเนี่ยมันเป็นขบวนการที่ไม่ได้เป็นทางการอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรมันล้อเลียนเซนไตแต่ก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะว่ามันก็มันก็สร้างมาโดยผู้สร้างเดียวกันแหละแต่หมายถึงว่าเขาจะไม่นับไอ้เจ้าขบวนการนี้เออประมาณนั้นประมาณนั้นมาเคียวริวเลสกับโกเซเลสครับ
<laughs> อ่า ไม่อีกแล้วเหรอไอตัวทางขวามันมีมีอีกแล้ว
อืมไอหมายถึงสัญลักษณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Yes sir
เลือกเอาเลือกเอา
ชอบหน้ากากชอบหน้ากากตัวทางซ้ายแต่ว่าชอบชุดตัวทางขวา
mix and match กันเลยผสมกัน
เออ
ปึ้งนี่
เนี่ย
เสียเวลากูทำกราฟิกตัดต่ออีก
ตัดหัว เนี่ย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 ตัดหัวตัดตัวปึ้ง
ปึ้ม อืม
ก็ขวาก็ได้อะ
อ่ากด select นะ
ใช่
ถัดมาเซนไคเลสกับอาคานินเจอร์
ตัวซ้ายไม่ไปอันนั้นเลยวะ <laughs> มันมันไม่ไปอยู่ในนั้นเลยวะไอ อะไรไอ้มดแดง
อ๋อไรเดอร์อย่างงี้ใช่ไหม
ตัวซ้ายตัวขวามันก็พอๆกันแต่มันเป็นมุมมองที่คนละแบบไม่พอๆกันทั้งคู่เลยวะพี่หนูให้คะแนนหนูให้คะแนนมันพอกันทั้งคู่เลยวะพี่
โยนเหรียญไปหัวก้อย
ทำหนึ่งหาเหรียญกันลำบากกูหาเหรียญอีก
ไม่ <laughs> กูประชด
นี่ไงควักกระเป๋าตังค์เลย เจ๊เป็นควักกระเป๋าตังค์หนึ่งโลงมีแต่แบงค์ยี่สิบกับบัตรอะไรไม่รู้ไม่แต่เหรียญบาทวะพี่
เออเหรียญอะไรก็เหรียญนะ
กดติดเชื้อแต่เงินนนไปอันไหนหัวอันไหนก้อยพี่เลือกมา
แล้วแล้วแต่เราจะเลือกนะ
ไม่ให้พี่เลือกอันไหนหัวอันไหนก้อย
อ่าน้ำเงินหัวแดงก้อยปะ
ออกหัวฮะ ผมเลือกก้อย
อ่าโอเคงั้นเอาก้อยนะ
ใช่ฮะ
เลดวันกับคิราเมเลส
พี่ราเมเรสฮะ
นี่ไอเดียมันปิ๊งนะฮะ เชนดากอนกับเลสคอสมิกฟิลลี่มึงเอา Power Ranger มาด้วยเหรอเนี่ย
โกโก้พาวเวอร์เล่นเจอ
เออว่ะไอ้อะมีเซนไตกับ Power Ranger อ่ะอ่ะเลือกมาสักตัวหนึง
ทำไมตัวขวาเหมือนผู้หญิงวะพี่
ก็มันคงจะเป็นผู้หญิงแหละเพราะว่ามันเป็น Power Ranger อะพี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันว่าตัวนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
เอาตัวขาฮะตัวซ้ายมันดูเหมือนคนที่ตากแดดนานๆแล้วมันก็ใส่แต่เสื้อกล้ามที่เป็นกล้ามครอปกับถุงมือ
เออ <laughs> ระเบียงทำให้พี่ดูภาพซ้ายมือไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอเคขวาก็ขวา
โอเค
ถัดมาแฟตเลสกับเกคิเลสครับ
ผิดไหมถ้าเกิดว่าหนูอยากจะไปออกแบบดีไซน์เอง มันผิดหรือเปล่า
ก็ไม่ผิดหรอก
มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าหนูโคตรอยากจะแก้ดีไซน์ตัวขวาเลยแต่หนูเอาเป็นว่าหนูเลือกตัวขวาแล้วกัน หนูอยากแก้ดีไซน์มัน
โอเคเลือกขวานะ
เดี๋ยวที่หายเลยจนเป็นแค่แดงกะดังอ่ะ
น่าสุดยอดมีขาวด้วยเมกาเลสกับชิชิเลสครับ
เอาเป็น ชิชิครับไอตัวซ้ายมันเหมือนไอเนี้ยสีสีเทสีของปรินเตอร์อะ
อ๋อ เออ ไม่หรอกมันตามยุคตามสมัยแล้วไอ้นี่มันก็เพิ่งมาไม่ถึงสิบปีเลยมั้งชิชิเลสอะ
พี่มันคือเทสีของปรินเตอร์จริงๆไอตัวซ้ายอะตรงอกมันอะ
คอนเซปต์มันเกี่ยวกับอันนี้แผงวงจรเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ด้วยแหละมันก็เลยออกแนวนี้โอเคชิชิเลสนะ
ขอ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 อภัยทุกคนมาที่นี่ด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปไม่ถูกใจอะไรอย่าเพิ่งกระดกว่าอย่าเพิ่งดราม่าใส่กันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า โดโมฮาโร่กับโบเคเลส
บอกเคนเลสครับ
เออแต่ดีไซน์มันก็เท่จริงลำยุทธ เอาจริงพี่ตัวไหนก็ได้นะถ้าเป็นพี่นะสองตัวเนี่ยชอบ
จริง แต่หนูชอบดีไซน์ตัวขวามากกว่า
วอลอีเกิลกับเลสบัตเตอร์ครับ
อุ้ย วาวอีเกิลครับ
อ้าวเหรอชอบมากกว่าเหรอ
ชอบมากกว่าไอไอไอตัวไอตัวนี้ไอตัวนี้มันดูคุ้นมันดูคุ้นตามากกว่าไม่รู้ทำไม
อ๋อไม่ ไม่แปลกเพราะว่ามันเพิ่งกลับมาในโกจูเจอร์เหมือนกับไอเลสเลเซอร์เลยมันเพิ่งกลับมาโดนเล่นไปดังนั้นเบียร์อาจจะเห็นมันผ่าน Discord เห็นอะไรเงี้ยที่แบบมี
อ่ะ
น้องๆที่เขาดูเขาส่งมาอะไรเงี้ยเออไม่แปลกที่เบียร์จะคุ้นตากับวอลอีเกิลนะโกออเลสกับอาบาเลเลสครับ
ชอบหมวกตัวขวามากกว่า
ไทเรโนซอรัสนะ
ปาร์ตโอ้ยหนูเลยอยากดัดแปลงดีไซน์เอง เอาตัวขวาก็ได้ฮะ
มาจากอาบะเรนเจอร์คุณชื่อปะอาบะเรนเจอร์
รู้จักแต่อาเบะ
โอ้ย
อาเบะอะไรสักอย่างเลยที่จะคุ้นคุ้นหู
งั้นแสดง แสดงว่าเด็กน้องๆรุ่นเบียงจะไม่คุ้นชื่ออาบะเรนเจอร์กันแล้วนะฮะมาถึง
เฮ้ย
ราวต่อไป
รอบสิบหกแล้ว
ใช่ อาบะเรเลสกับโบเฮนเลสครับ
โบเคนครับ
อืมชอบมากกว่าเหรอ
ใช่หนูบอกอยู่ว่าหนูติดดีไซน์ตัวซ้ายตั้งแต่ไอ้เมื่อกี้หนูอะติดดีไซน์มัน
อ๋อ ไดนาเลสครับเลสคอสมิกฟิลลี่ครับ
ควรเอามาอยู่ด้วยกันไหมครับจะเลือกไม่ได้เลยว่าควรตัดใครเพราะว่ามันควรตัดทั้งคู่ตัวซ้ายก็ได้ค่ะเบสบอล
อ๋อเอาซ้ายใช่ไหมชอบเบสบอล
นักกีฬาที่เบสบอล
โอเค วอลอีเกิลกับเลสฟอลคอนเอ้ยนกกับนกเนี่ย
บาอีเกิลครับนกกับนกครับอีเกิลครับ
วอลอี เกิลเหรอ อากิบะเลสกับโกเซเลสครับ
โอ้ยมันคุณหูคุณตากว่าอยู่ละตัวซ้ายค่ะ
ซ้ายอากิบะเลสนะฮะ เลสไฟกับชิชิเลสครับ
เลฟไฟฮะ
เหรอชอบมากกว่าชิชิเลสเหรอ
ใช่ ใช่คือหนูชอบดีไซน์มากกว่าพี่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 
ว้าว อืม
คือหนูจะชอบดีไซน์ดีไซน์ตัวซ้ายมากกว่ามันคือมันแล้วแต่คน
ก็ก็ใช่ไงก็ก็ก็ถูกก็ถูก
แล้วแต่จริตแล้วแต่จักการเนาะ
ไม่พี่นึกว่าแบบเบียงชอบแบบการเล่นใหญ่อะไรเพราะไอ้ตัวซ้ายมันค่อนข้างเก่าแบบเก่ามากไอ้ไอ้ตัวขวามันค่อนข้างใหม่แล้วแล้วเขาเรียกว่ามันได้ดีไซเนอร์ได้ความร่วมมือจากมาเวลอีกแล้วแหละไอ้ตัวขวาแต่ชอบตัวซ้ายมากกว่าเนาะ อาคานิเจอร์กับเกคิเลสครับ
อึ้งใช่ไหม เอาตรงๆไหมหนูอยากหนูอยากปรับเปลี่ยนดีไซน์ตัวขวาไม่งั้นมันจะออกมาโอเคเลิศแต่ว่าหนูเลือกตัวซ้ายแล้วกัน
ไทม์ไฟเออร์กับเวอร์ซัสไฟเออร์ครับเอ้ยไฟเออร์เจอไฟเออร์ว่ะ
นี่หัวสาธา
เอาเวอร์ซัส
ใช่
เลสเลเซอร์กับชิราเมเลครับ
โอ้ตัวนี้เลือกยากอะไอตัวซ้ายอะของเลไอตัวเลเลเซอร์อะเหมือนเราจะเคยแบบคุ้นหูคุ้นตาอะไรกัน มาบ้างแบบ
ก็เขาเพิ่งกลับมา
ภาพนี้แต่ว่าตัวขวาหนูว่าเขาดูเท่กว่าว่ะใช่ครับผม ผมเลือกขวา
ไฟเลสกับอากิบะเลสครับ
อากิบะ เอ้ย ไฟดิ
ชอบตัวนี้
ไฟดิใช่
เออเบียงดูชอบตัวนี้มากเลย
ใช่หนูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหนูชอบตัวนั้น
อ๋อโอเคงั้นเอาไฟเลสนะครับ โอ้ยพี่น่าจะเดาเลยว่าเบียงจะชอบตัวไหนนะครับ
แน่นอนค่ะว่าก็ต้องตัวนี้
เพราะว่าไอ้ไดนาเลสนี้เบียงอยากตัดทิ้งมาตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่คู่ต่อสู้ที่มันเจอแต่ละตัวนี่คือแบบ
<laughs>
เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะ
<laughs>
โอเคคิราเมเลส อาคานิเจอร์กับซาไฟ้เออร์
โอ โอซาละกัน
วอลอีเกิลกับบัวเคนเลส
ว้าวครับว้าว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 
เฮ้ยจริงจัง
<laughs> จริงจัง
ไม่ชอบชอบแบบนี้เหรอ
ไม่รู้คือคือคือจะบอกว่าเป็นภาพจำตั้งแต่แต่ก่อนแล้วไงแล้วคือแบบหนูรู้สึกว่าหนูชอบหนูรู้สึกว่าหนูชอบมันมากกว่าคือหนูอะดูแบบดูยังไงก็รู้ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบขบวนการห้าสีอะ มันดูยังไงมันก็ดูขบวนการห้าสีมากกว่า
อ๋อ อ่ะไฟเลสกับบัวซัสไฟเออร์ครับ
ไฟว์ครับ
อ่าก็ยังรักเดียวใจเดียวกับไฟเลสอยู่นะฮะ
ไม่ก็เดี๋ยวรอดู
ไอเรื่องเนี้ยเอาจริงๆอ่ะไอไฟเลสอ่ะมันมีชื่อของจริงๆของมันว่าไฟแมนแต่ลิขสิทธิ์ไทยอ่ะนำเข้ามาในชื่อของสกายเรนเจอร์นะ <laughs> อันนี้เป็น fact เป็น
อื้อหือ
fact เพราะว่าพี่ทันซื้อแผ่นสกายเรนเจอร์คิราเมเลสกับวอลอีเกิลครับ
ป้าดเลยอะเออคือมันดูมันมันคนละแบบอะ เดี๋ยวเอาเลือกตัวขวาแล้วกัน
ไอเดียมันปิ๊งอ่ะคู่ชิงนะครับไฟเลสกับคิราเมเลสอ่ะกูอยากรู้เลยกันว่าจะเรียกอะไรอันเนี้ยคือความลำบากใจของอูฟูฟูนะหมายถึงว่าเนี่ยคือความมันของอูฟูฟูเวลาแบบมัน
<laughs> ทำไม
มาเจอกันแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบที่สุดแล้วมันต้องมาเจอกันแล้วเราต้องเลือกสักอย่างเนี่ยอันนี้คือความสนุกของเว็บนี้
ถูกเพราะฉะนั้นผมจะเลือก
เลือก
ใส่ใส่ใส่ซาวรุ่นด้วยตึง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 
ตึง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 
ตึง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 ผู้ชนะก็คือ คิราเมรี่นั่นเองฮะ
อ่า คิราเมเลส
ยกมือ
เย้ คือผู้ชนะของน้องเบียงนะครับ ก็ตามนี้เบียงให้ผู้ชนะเป็นคิราเมเลสมันก็เป็นความเห็นรสนิยมความชอบส่วนตัวของน้องแกแหละเพราะว่าต้องบอกบอกอีกครั้งว่าเขาไม่ใช่คนที่ดูนะครับดังนั้นน้องจะตัดสินตาหน้าภาพหน้างานที่น้องได้เห็นตาม ที่เห็นตอนเนี้ยเออน้องเขาชอบตัวไหนน้องเขาจะเลือกแต่ตัวนั้นอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นดังนั้นเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะพวกนายพวกนายทุกคนที่จะมาพิมพ์ด่าพิมพ์กระดกแว่นน้องเขาอะดูดูตาผมดูตาผมไว้เข้าใจด้วย
ก็ <laughs> บอก <laughs> ดูตา
นะครับ
ดูตาเราดูตาเราได้โปรดขอร้องอย่าเพิ่งมาพิมพ์กระดกแว่นอะไรอย่างนี้ใส่นะคะเพราะว่าไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ได้จับมานั่งดูพิตตี้เคียวหรือเซเลอร์มูนกันจับมานั่งดูด้วยกันตัวต่อตัวแปะแล้วก็ห้ามกระดกแว่นใส่
เข้าใจด้วย ตามนั้นตามนั้น ประมาณนี้ละกันต้อนรับการกลับมาของUwUFUเว็บขวัญใจมหาชนของ ชาว GakuDesu หรือว่าชาวช่องโทคุซัตสึช่องอื่นๆแล้วกันก็กลับมาด้วยการเอาน้องเบียงมาร่วมขึ้นอะไรแบบนี้ใครอยากให้น้องเบียงมาขึ้นอีกก็ลองคอมเมนต์ขอแบบเรียกยอดดีๆหน่อยน้องเบียงไม่ได้มาขึ้นฟรีนะครับบอกก่อน <laughs> น้องเบียงไม่ได้มาขึ้นฟรีนะมีของตอบแทนนะเออดังนั้นไม่ต้องไปเกรงใจนะครับอยากให้
เพราะฉะนั้น
น้องเบียงมาอีกก็คอมเมนต์ request มาเยอะๆครับอยากให้มาเลือกหัวข้อไหนอีกอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้เลย
เพราะฉะนั้นนะคะเพราะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้อง request ให้เบียงขึ้นบ่อยๆนะคะเบียงจะได้มีข้าวกินฟรีหลายๆมื้อนะคะ
อ่ะก็โอเคคลิปนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วผมกับเบียงก็
ใช่
ขอจากลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวหวังว่าจะได้เจอคู่เราสองคนอีกไม่ไลฟ์ก็คลิปก็อะไร
ใช่
something สักอย่างในอนาคตต่อไปด้านหน้าของช่อง GakuDesu นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายมือปิดกล้องเบียงมือปิดกล้อง
สวัสดีครับบ๊ายบาย อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
เฮีย
อยากมีบ้านมีรถยนต์
พี่มือปิดกล้องคนเดียวเลย
อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
เออเสร็จแล้ว